ลุงปุ๊พาเที่ยว สวัสดีครับวันนี้ครับลุงปุ๊พาเที่ยวครับมาที่วัดนันทาภิรตารามที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับวันนี้เป็นงานบุญงานใหญ่ครับงานกฐินกันครับประชาชนเข้ามาเยอะแยะเลยวันนี้ครับผมโอ้โหเต็มลานวัดไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกฐินไม่ว่าจะเป็นอาหารที่นำมาแจกในโรงทานวันนี้นะครับเยอะแยะมากมายเลยครับ ท่านที่จะร่วมทำบุญนะครับผมหลังจากทำบุญแล้ว100 บาทนะครับท่านก็จะ ได้รับวัตถุมงคลจากทางวัดนะครับวัดนันทาภิรตารามนะครับตอนนี้ท่านเจ้าวาดนะครับท่าน พระประหลัด สุนันท์นะครับกิจจากาโลนะฮะก็อำนวยความสะดวกนะฮะแต่ญาติโยมทุกท่านเลยนะครับร่วมทำบุญร่วมกันครับ ครับตอนนี้พิธีก็ยังไม่ได้เริ่มขึ้นนะครับแต่ประชาชนหลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมายเลยครับผมสำหรับท่านที่จะมาร่วมทำบุญกฐินร่วมกันนะครับผมเรียนเชิญกันได้นะฮะโอ้โหประชาชนอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ร้านค้าที่นำมาแจกในโรงทานวันนี้เยอะแยะมากมายเลยครับผมมีทั้งไอศครีมก๋วยเตี๋ยวอาหารคาวหวานนะครับโอ้โหเป็นไม่รู้กี่ร้อยร้อยบูธนะฮะเยอะแยะมากมายเลยครับผมนี่ตอนนี้ก็เลือกทานกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะฮะ ลุงผู้เองก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลยเนื่องจากมันหลากหลายไปหมดเลยนะฮะว้ายที่นี่นะฮะ ท่านที่จะมาร่วมนะฮะยังมีเวลานะครับผมวันนี้นะครับวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ครับสำหรับท่านที่ต้องการจะมาร่วมกฐินยังมีเวลาครับยังมีเวลาและคืนนี้ครับพบกับ ลิเกดีลิเกดังนะครับผมกุ้งสุธิราชครับ ดูนะครับตอนนี้ประชาชนนะครับเข้ามา หลากหลายมากเลยนะครับผมมีทั้งต้นกระถินนะครับแล้วก็มีประชาชนที่มาร่วมกันรับประทานอาหารนะฮะเยอะแยะมากมายเลยครับจากโอ้โหจากทุกภาคส่วนเยอะแยะเลยนะครับผมก็อยากจะเรียนเชิญผู้ชมทุกท่านนะครับยังพอมีเวลาครับวันนี้วันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ครับลุงผู้พาเที่ยวพามาเที่ยวที่วัดนันตาภิรตารามครับเป็นงานกฐินครับงานบุญงานใหญ่และคืนนี้ฮะจะมีลิเกชื่อดังนะครับกุ้งสุธิราชนะครับ มาร่วมฉลองงานกฐินด้วยกันครับผมประชาชนส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ก็หลากหลายเลยนะฮะมาจากในจังหวัดนนทบุรีเองแล้วก็ จังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับผมบางท่านก็มาจากพื้นที่ไกลๆนะฮะก็มาร่วมพิธีกันในวันนี้ครับผมดูนะฮะอาหารข้าวหวานนะครับอันนี้ หอยทอดครับหอยทอด นี่นะครับบารมีของ ท่าน ปลัดสุนันท์กิจจการโรเจ้าวาดวัดนะครับซึ่งได้รับตาตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ประชาชนก็หลั่งไหลแห่มาทำบุญร่วมกันนะครับเพราะว่าท่านเป็นนักสร้างนะครับสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสิ่งก่อสร้างภายในวัดอย่างมากมายเลยครับผมเพื่อที่จะช่วยให้ทุกๆท่านนะครับผมได้มีสิ่ง สักการะบูชากันนะครับที่วัดนันทาภิรตารามตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับตอนนี้ประชาชนก็มาหลากหลายจากพื้นที่ครับ กำลังดื่มน้ำอย่างอร่อยอร่อยกันเลยวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับผม นี่เป็นมาจากไหนครับ
มาจากนครทองภาควิว3ค่ะ
โอ้อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับผมโอ้โหดีมากเลยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดีนะฮะ ยังมีหลากหลายกันเลยครับผม
จากไร่นะครับ
อันนี้จากไหนครับมาจากโอ้โหมีน้ำส้มด้วยน้ำส้มผสมเนื้อแท้ 100%
ใช่ครับใช่ครับวันนี้มาจากเชียงรายมา
โอ้โหครับผม จากเชียงรายเลยนะฮะโอ้โห
ขวาง เชียงขวางแล้วก็ที่น่านนะครับ
ครับผมโอ้โหมาไกลมากเลยนะครับผมวันนี้มาร่วมบุญกับท่านหลวงพ่อเนาะ
ก็มาคือเรามีบริษัทอยู่ที่เนี่ยฮะใกล้ๆเนี่ยครับ
อ๋อมีที่นี่ด้วยแหละครับ
เราเป็นโรงงานฮะ
อ๋อครับผมผลิตน้ำ
งานสำนักงานใหญ่นะครับ ชื่อธนรัตน์รุ่งเรืองน้ำทิพย์จำกัด
ธนรัตน์นะฮะ
ครับรุ่งเรืองน้ำทิพย์
อ๋อครับผม
จำกัดนะครับ
เป็นน้ำส้มเนาะจากสวนเลย
จากสวนครับจากสดนะฮะ
ครับผม
ส้ม 100% นะครับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ทานเลยครับ ทานเลยหยิบทานเลยครับทานเลยครับทานเลยชื่นใจครับ
นี่แหละฮะวันนี้ก็มาแจกกันฟรีๆเลยนะฮะ
ฟรีๆครับเพื่อทำบุญกันนะฮะ
ครับ ครับผมร่วมทำบุญกับท่านหลวงพ่อ
จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วพันขวดครับ
โอ้ยพันขวดวันนี้เอามาพันขวดเลยนะครับเกือบหมดเลยมาแล้วครับตอนนี้ประธานทีมงานประธานนะฮะของกฐินวันนี้ครับมาแล้วครบทีมครับวันนี้เดี๋ยวได้แห่รอบโบสถ์ครับ <laughs> รอบวันนี้ครับ นะครับคุณรัชนีโคตรโยธานะครับซึ่งเป็นประธานกฐินในวันนี้ครับที่จะมาทอดที่วัด นันทาภิรตารามครับผมนี่แหละครับท่านประธานนะครับหน้าตาผ่องใสครับผมวันนี้ได้บุญได้กุศลครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะก็จะมีการ แห่องค์กฐินนะครับรอบโบสถ์ครับ วันนี้น่าจะมีนางฟ้ามาลำเยอะ เล็งๆไปก็เริ่มเห็นนางฟ้าแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยววันนี้เจอกันที่โบสถ์ครับ ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับแรม 10 ค่ำเดือน 11 ครับวันนี้เป็นงานทอดกฐินสามัคคีของวัดนันทาภิรตารามนะครับผมที่อำเภอบางบัวทองนะครับ จังหวัดนนทบุรีครับโอ้โหตอนนี้ในระหว่างที่ พุทธศาสนิกชนนะครับมารออยู่ที่วัดนันทาภิรตารามนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับผม ไม่ว่าจะมาจากทั่วสารทิศเลยนะครับตอนนี้ ผู้คนหลั่งไหลกันออกไปณศาลาเลยครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเวลา 10:09 น.ก็จะเป็น พิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีครับ นี่นะครับญาติโยมก็กำลังหลั่งไหลกันมานะครับเพื่อร่วม ทอดกฐินสามัคคีด้วยกันนะครับผมกับหลวงพ่อปลัด สุนันท์กิจจากาโรเจ้าวาดวัดนันทาภิรตารามครับวันนี้นะครับวันที่ 27 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ครับตอนนี้ประชาชนเข้ามาเยอะแยะเลยครับผมครับ นะครับตอนนี้บรรดานางรำนะครับเตรียมพร้อมแล้วครับดนตรีขึ้นนะฮะอีกสักครู่อีกสักครู่ครับผม นี่ ประธานองค์กฐินนะครับผมคุณรัชนีโคตรโยธาของเราครับ
จะร่วมถวายมาถวายก่อน
นี่ก็กำลังเคลื่อนเครื่องกฐินนะครับผมเพื่อไปยังขบวนแห่นะครับตอนนี้ ท่าน ปลัดสุนันท์กิจจากาโรเจ้าวาดวัดนันทาภิรตารามนะครับผมก็ประกาศให้ญาติโยมทราบนะครับเพื่อที่จะแต่งองค์กฐินนะครับไปเวียนรอบโบสถ์ครับวันนี้
ได้เลยครับตอนนี้
ครับนี่แหละครับประธานองค์กฐินนะครับคุณรัชนีโคตรโยธาของเรานะครับผมซึ่งเป็นประธานองค์กฐินวันนี้นะครับถือพระไตรใหญ่นะครับวันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่จะแห่รอบโบสถ์ครับ
เราจะเริ่มแห่นะครับ คุณเรืองชัย
เอาละครับนี่อีกนะครับประธาน กฐินมาอีกแล้วนะครับ
โยมเปียงศักดิ์ครับโยมเปียงศักดิ์ไตรพจน์ครับ
ครับ ต่อไปโยมเปียงศักดิ์ครับตอนนี้ท่านอาจารย์เรียกแล้วครับ
เรียกนะครับโยมเปียงศักดิ์ไตรพจน์ครับ
ครับ นะครับอีกสักครู่ตอนนี้เป็นการแต่งองค์กฐินนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หลวงพ่อจะนำเวียนรอบเบิดครับ กฐินนะครับตอนนี้ก็กำลัง เตรียมแต่งองค์กฐินกันอย่างเต็มที่เลยครับผมมีผู้เข้าร่วมกฐินกันอย่างมากมายครับวันนี้เป็นกฐินสามัคคีฮะดูตลปัดแต่ละท่านนะครับจะมีชื่ออยู่ครับ นะฮะ
พันตำรวจเอกพัฒนกรหมายอย่าง
ครับตอนนี้พิธีก็ยังไม่ได้เริ่มขึ้นนะครับแต่ประชาชนหลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมายเลยครับผมสำหรับท่านที่จะมาร่วมทำบุญกฐินร่วมกันนะครับผมเรียนเชิญกันได้นะฮะโอ้โหประชาชนอิ่มหนำฝาคั่งนะครับ ร้านค้าที่นำมาแจกในโรงทานวันนี้เยอะแยะมากมายเลยครับผมมีทั้งไอศครีมก๋วยเตี๋ยวอาหารคาวหวานนะครับโอ้โหเป็นไม่รู้กี่ร้อยร้อยบูธนะฮะเยอะแยะมากมายเลยครับผมนี่ตอนนี้ก็เลือกทานกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะฮะ ลุงผู้เองก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลยเนื่องจากมันหลากหลายไปหมดเลยนะฮะว้ายที่นี่นะฮะ ท่านที่จะมาร่วมนะฮะยังมีเวลานะครับผมวันนี้นะครับวันที่ 27 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ครับสำหรับท่านที่ต้องการจะมาร่วมกฐินยังมีเวลาครับยังมีเวลาและคืนนี้ครับพบกับ ลิเกดีลิเกดังนะครับผมกุ้งสุธิราชครับ ดูนะครับตอนนี้ประชาชนนะครับเข้ามา หลากหลายมากเลยนะครับผมมีทั้งต้นกระถินนะครับแล้วก็มีประชาชนที่มาร่วมกันรับประทานอาหารนะฮะเยอะแยะมากมายเลยครับจากโอ้โหจากทุกภาคส่วนเยอะแยะเลยนะครับผมก็อยากจะเรียนเชิญผู้ชมทุกท่านนะครับยังพอมีเวลาครับวันนี้วันที่ 27 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ครับลุงผู้พาเที่ยวพามาเที่ยวที่วัดนันตาภิรตารามครับเป็นงานกฐินครับงานบุญงานใหญ่และคืนนี้ฮะจะมีลิเกชื่อดังนะครับกุ้งสุธิราชนะครับ มาร่วมฉลองงานกฐินด้วยกันครับผมประชาชนส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ก็หลากหลายเลยนะฮะมาจากในจังหวัดนนทบุรีเองแล้วก็ จังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับผมบางท่านก็มาจากพื้นที่ไกลๆนะฮะก็มาร่วมพิธีกันในวันนี้ครับผมดูนะฮะอาหารข้าวหวานนะครับอันนี้ หอยทอดครับหอยทอด นี่แหละครับบารมีของ ท่าน ปลัดสุนันท์กิจจการโรเจ้าวาดวัดนะครับซึ่งได้รับตาตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ประชาชนก็หลั่งไหลแห่มาทำบุญร่วมกันนะครับเพราะว่าท่านเป็นนักสร้างนะครับสร้างบุญสร้างกุศลสร้างสิ่งก่อสร้างภายในวัดอย่างมากมายเลยครับผมเพื่อที่จะช่วยให้ทุกๆท่านนะครับผมได้มีสิ่ง สักการะบูชากันนะครับที่วัดนันทาภิรตารามตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับตอนนี้ประชาชนก็มาหลากหลายจากพื้นที่ครับ กำลังดื่มน้ำอย่างอร่อยกันเลยวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับผม นี่เป็นมาจากไหนครับ
มาจากนครทองปาร์ควิว3ค่ะ
โอ้อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับผมโอ้โหดีมากเลยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะฮะ ยังมีหลากหลายกันเลยครับผม
จากไร่นะครับ
อันนี้จากไหนครับมาจากโอ้โหมีน้ำส้มด้วยน้ำส้มผสมเนื้อแท้ 100%
ใช่ครับใช่ครับวันนี้มาจากเชียงรายมา
โอ้โหครับผม จากเชียงรายเลยนะฮะโอ้โห
ขวาง เชียงขวางแล้วก็ที่น่านนะครับ
ครับผมโอ้โหมาไกลมากเลยนะครับผมวันนี้มาร่วมบุญกับท่านหลวงพ่อเนาะ
ก็มาคือเรามีบริษัทอยู่ที่เนี่ยฮะใกล้ๆเนี่ยครับ
อ๋อมีที่นี่ด้วยเหรอครับ
เราเป็นโรงงานฮะ
อ๋อครับผมผลิตน้ำ
งานสำนักงานใหญ่นะครับ คือธนรัตน์รุ่งเรืองน้ำทิพย์จำกัด
ธนรัตน์นะฮะ
ครับรุ่งเรืองน้ำทิพย์
อ๋อครับผม
จำกัดนะครับ
เป็นน้ำส้มเนาะจากสวนเลย
จากสวนครับจากสดนะฮะ
ครับผม
ส้ม 100% นะครับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ทานเลยครับ ทานเลยหยิบทานเลยครับทานเลยครับทานเลยชื่นใจครับ
นี่แหละฮะวันนี้ก็มาแจกกันฟรีๆเลยนะฮะ
ฟรีๆครับเพื่อทำบุญกันนะฮะ
ครับ ครับผมร่วมทำบุญกับท่านหลวงพ่อ
จะหมดแล้วครับจะหมดแล้วพันขวดครับ
โอ้ยพันขวดวันนี้เอามาพันขวดเลยนะครับเกือบหมดเลยมาแล้วครับตอนนี้ประธานทีมงานประธานนะฮะของกฐินวันนี้ครับมาแล้วครบทีมครับวันนี้เดี๋ยวได้แห่รอบโบสถ์ครับ <laughs> รอบวันนี้ครับ นี่แหละครับคุณรัชนีโคตรโยธานะครับซึ่งเป็นประธานกฐินในวันนี้ครับที่จะมาทอดที่วัด นันทาภิรตารามครับผมนี่แหละครับท่านประธานนะครับหน้าตาผ่องใสครับผมวันนี้ได้บุญได้กุศลครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะก็จะมีการ แห่องค์กฐินนะครับรอบโบสถ์ครับ วันนี้น่าจะมีนางฟ้ามาลำเยอะ เล็งๆไปก็เลยเห็นนางฟ้าแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเดี๋ยววันนี้เจอกันที่โบสถ์ครับ ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับแรม 10 ค่ำเดือน 11 ครับวันนี้เป็นงานทอดกฐินสามัคคีของวัดนันทาภิรตารามนะครับผมที่อำเภอบางบัวทองนะครับ จังหวัดนนทบุรีครับโอ้โหตอนนี้ในระหว่างที่ พุทธศาสนิกชนนะครับมารออยู่ที่วัดนันทาภิรตารามนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับผม ไม่ว่าจะมาจากทั่วสารทิศเลยนะครับตอนนี้ ผู้คนหลั่งไหลกันออกไปณศาลาเลยครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเวลา 10:09 น.ก็จะเป็น พิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีครับ นี่นะครับญาติโยมก็กำลังหลั่งไหลกันมานะครับ เพื่อร่วม ทอดกฐินสามัคคีด้วยกันนะครับ ผมกับหลวงพ่อปลัด สุนันท์กิจจากาโรเจ้าวาดวัดนันทาภิรตารามครับ วันนี้นะครับวันที่ 27 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ครับ ตอนนี้ประชาชนเข้ามาเยอะแยะเลยครับผมครับ ประชาชนก็หลั่งไหลกันมานะครับ เต็มศาลาเลยนะครับ ผมตอนนี้โอ้มากันเยอะเลยเนี่ยมาจากไหนครับ โอ้ครับเนี่ยโอ้มากันเยอะแยะนะฮะเต็มศาลาโลดออกไปข้างนอกนะครับ เต็นท์อีกเยอะแยะเลยครับ ดูนะฮะผู้คนหลั่งไหลกันมาอย่างเยอะเลยครับ นี่ก็กำลังเคลื่อนเครื่องกฐินนะครับ ผมเพื่อไปยังขบวนแห่นะครับ ตอนนี้ ท่าน ปลัดสุนันท์กิจจากาโรเจ้าวาดวัดนันทาภิรตารามนะครับ ผมก็ประกาศให้ญาติโยมทราบนะครับ เพื่อที่จะแต่งองค์กฐินนะครับ ไปเวียนรอบโบสถ์ครับวันนี้
ได้เลยครับตอนนี้ อ้าวโยมรัชนีโคตรโยธา
ครับนี่แหละครับประธานองค์กฐินนะครับ คุณรัชนีโคตรโยธาของเรานะครับผมซึ่งเป็นประธานองค์กฐินวันนี้นะครับถือพระไตรใหญ่นะครับวันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่จะแห่รอบโบสถ์ครับ
เราจะเริ่มแห่นะครับ คุณเรืองชัยครับ
เอาละครับที่อีกนะครับ ประธาน กฐินมาอีกแล้วนะครับผม
โยมเพียงศักดิ์ครับโยมเพียงศักดิ์ไทยพจน์ครับ
เชิญครับ ต่อไปยศเปียงศักดิ์ครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์เรียกแล้วครับ
เรียกนะครับโยมเพียงศักดิ์ไทยพจน์ครับ
ครับ นะครับอีกสักครู่ตอนนี้เป็นการแต่งองค์กฐินนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หลวงพ่อจะนำเวียนรอบเบิดครับ ครับ ตอนนี้ครับกำลัง
นี่เลยครับ
เรียก
หลายคนครับเพราะมันมี3 ชิ้น
ครับ นี่ครับ แต่ละองค์กฐินนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมแต่งองค์กฐินกันอย่างเต็มที่เลยครับ ผมมีผู้เข้าร่วมกฐินกันอย่างมากมายครับวันนี้เป็นกฐินสามัคคีฮะดูแต่ละปัดแต่ละท่านนะครับ จะมีชื่ออยู่ครับ นะฮะ
พันตำรวจเอกรัตนกรหมายอย่าง
ครับตอนนี้ ประธานกฐินนะฮะก็มารับเครื่องกฐินนะครับ เพื่อไปตั้งขบวนนะครับ เดี๋ยวจะแห่รอบโบสถ์กันครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะฮะอีกสักครู่หนึ่งจะได้เห็นขบวนที่สวยงามนะครับ วันนี้เราจะดูนางฟ้าลำหน้าขบวนนะฮะว่า จะสนุกสนานกันแล้วก็ได้บุญได้กุศลกันขนาดไหนครับ เอาละครับความสนุกสนานมาเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ สนุกสนานหน้าห้างกันเต็มที่เลยอีกสักครู่นะครับขบวนจะเดินทางแล้วครับ รับรองมันสนุกสนานเฮฮากันแน่นอนครับวันนี้ ขบวนก็กำลังเริ่มตั้งนะครับ เยอะเยอะงานกันให้เต็มที่นะครับตอนนี้ มาแล้วครับ ความสนุกสนานไม่เคยปราณีใครครับ สุดยอด ขณะนี้ ทีมงานขบวนนะครับกำลังจะเริ่มมาแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไงครับ สุดยอด ขบวนกำลังเริ่มเคลื่อนขบวนไปนะครับเพื่อที่จะไปที่โบสถ์ครับ โอ้โหอันนี้วัยรุ่นวัยรุ่น โอ้โหวัยรุ่นเลยเนี่ย สุดๆเลยครับ
ลุงปุ๊พาเที่ยว